บอกว่าทำไมผมถึงหายไปประมาณ7วันเนาะแล้วก็คลิปเก่าๆทำไมผมถึงหายไป แล้วก็ตอนนี้มีอะไรอัปเดตบ้างก็นี่แหละก็จะมาอัปเดตคลิปนี้
I see dead eyes on the verge of suicide.
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคเว้ยเสื้อก็มาถึงแล้วเนาะวันนี้ก็มีคนมาซื้อเสื้อด้วยก็ไป ผมก็จะให้สติ๊กเกอร์ด้วยเนาะรับเองก็300ใช่ก็นี่เลยก็เป็นน้องชาวบ้านเนาะก็มาซื้อเสื้อนี่ครับ เสื้อแก้ว นี่นะก็น้องชาวบ้านก็สามารถมารับเองได้นะถ้าใครสนใจอยากได้เสื้อเนาะนี่เสื้อแก้วมาดูเป็นเสื้อลายใหม่เนาะเป็นเสื้อแก้วนี่ดูมีสายฟ้าด้วย มีมังกรสีฟ้าแล้วก็สีส้มใช่เสื้อแก้ว ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าสั่งนะก็ประมาณ360รวมส่งรับเองก็300อันนี้ก็เป็นแขนยาวนะ ตัวนี้อยู่ที่400นะครับเป็นรวมส่งแล้วปลายทางด้วยนี่อันนี้ก็เป็นของล็อตที่2ใช่ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งได้ถึงวันที่15มิถุนายนเนาะเป็นการปิดจอง ก็ประมาณนี้แหละอันนี้เป็นรอบ2ผมก็จะส่งวันที่10มิถุนายนนี่แหละ ใครที่สั่งก็รอรับ2วันก็ถึงแล้วใช่ กับสวัสดีมิตรรักรถซิ่งทุกคนนะคลิปนี้ผมก็จะมาบอกว่าทำไมช่องผมถึงบินนะคือช่องผมบินไปประมาณ7วัน สาเหตุอะไรก็เพราะว่าผมได้ทำการแนะนำเกมเป็นเกมออนไลน์เว้ยพวกเกมสล็อตเกมที่ผมแนะนำอ่ะมันทำให้ช่องผมบินเว้ย แล้วก็หลังจากที่7วันที่ผ่านมาผมก็ได้อัปเดตอะไรไป หลายอย่างอยู่ก็ที่หลักๆก็จะน่าจะมีเบาะตัวใหม่เป็นเบาะเชงแล้วก็เดินหอบเนาะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูคลิปนี้แล้วก็คลิปหน้าคลิปนี้ก็จะมาบอกว่า สาเหตุของการบินนะที่มันแจ้งเตือนมาก็คือมันบอกว่าช่องคุณละเมิดสิทธิทางชุมชนซึ่งมันเป็นการแนะนำสิ่งที่ไม่ดีให้ทุกคนอ่ะใช่เป็นการแบบชวนให้ทุกคนไปเล่นอะไรที่ไม่ดีเนาะ ซึ่ง มันก็ได้เงินอยู่แหละแต่มันก็ไม่ดีเนาะมันผิดกฎหมายไง ใช่เราก็ไม่ควรทำนะก็หลังจากคลิปนี้ไปผมก็น่าจะไม่รับแล้วเพราะว่ามันมีผลเสียต่อช่องไง ใช่มันก็นะมันไม่เกี่ยวกับช่องอยู่แล้วแหละการ แนะนำเกมอะไรประมาณเนี้ยซึ่งต่อไปผมก็จะทำการแบบรีวิวหรือสปอนเซอร์พวกอะไรแต่งก็ส่งมาให้ดร๊ากอายได้ คือตอนนี้ไปผมก็ได้ผลิตเสื้อมาใหม่แล้วก็เป็นเสื้อแก้วนี่ประมาณนี้ ด้านหลังก็เหมือนเดิมเนาะเสื้อดร๊ากอาย นี่ก็ประมาณนี้เสื้อเกลนะ ก็เสื้อตัวนี้นะถ้าสั่งมีปลายทาง360รวมส่งปลายทางแล้วก็จะแถม สติกเกอร์แก้วแผ่นหนึ่งเนาะ ใช่แล้วก็ถ้าเป็นแขนยาวนะก็จะเป็น400รวมส่งเป็นปลายทางเหมือนกัน โอเคก็ประมาณนี้แหละถ้าใครสนใจก็สามารถนี่สั่งได้ที่นี่ เทิด’มาย สกลนี่เฟซนี่เลยก็นั่นแหละลองทักไปสอบถามดูเผื่อสนใจมีสติกเกอร์ขายด้วยโอเคก็แก้วไม่มีขายนะแถมกับเสื้ออย่างเดียว ก็มาอัปเดตรถ เย่สิ่งที่อัปเดตของบักทองนะก็จะมีกล่องเว้ยเป็นกล่องเดิม remap ใช่ผม remap ที่ไหนก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ดูคลิปต่อไป คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเบาะนะครับเป็นเบาะเชงนี่เบาะเชงมาดู คือที่จริงผมก็ใส่เบาะเชงอยู่แล้วเนาะแต่ตอนนี้ผมได้อัปเดตเบาะเชงที่แบบ ผมชอบไงผมชอบแบบเป็นเหลี่ยมแล้วก็เชงด้วยก็มาดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหนเนาะเป็นเบาะของสำนักไหนนี่นะเป็นสำนักของช่างป้อมนะนี่ช่างป้อมนะครับแล้วก็จะเป็นเบาะชงเชงประมาณนี้เป็นเบาะเหลี่ยมเนาะ ของแท้ต้องเก็บดากนี่ มีสติกเกอร์ด้วย นี่ ช่างป้อมนะครับของแท้ต้องเก็บดากเนาะ ถือว่าสวยนะนี่ทรงโคตรสวยอะ ถ้าใครอยากได้นะผมว่าเป็นเบาะที่สวยนะตั้งแต่สัมผัสแรกที่จับนะรู้สึกว่ามันสัมผัสได้ถึงน้ำหนักใช่คือมันสุดมากเดี๋ยวเปิดให้ดู ที่จริงผมก็ถ่ายตอนใส่แล้วนะแต่มันไม่ละเอียดไงผมไม่ได้แนะนำว่าเกิดอะไรขึ้นจากช่องผมเนาะทำไมช่องผมถึงคลิปหายก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะมาบอกว่า คลิปที่มันหายไปนะจากช่อง ดร๊ากอายนะคือผมเปิดเป็นส่วนตัวไงว่ามันมีการแนะนำในสิ่งที่ไม่ดีเนาะพวกเกมอะไรประมาณนี้ก็เลยทำการปิดเป็นของตัวเองเนาะดูได้เฉพาะผมคนเดียว เดี๋ยวถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนาะแบบคลิปที่ลบไปประมาณนี้เดี๋ยวผมทำใหม่ก็ได้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยถ้าอยากให้นำอะไรเพิ่ม ก็เหลือบางคลิปเนาะนี่เป็นเบาะทรงเหลี่ยมเนาะ จะสังเกตว่ามันตรงเลยนะ นี่ ก็จะสั่งได้นะถ้าใครแบบอยากได้เบาะนะตัวนี้ ก็สั่งได้ที่เดี๋ยวขึ้นเฟซให้ก็ได้นี่เป็นของโอเฮิร์บนะเป็นตัวแทนจำหน่ายของเบาะตัวนี้นะ ช่างป้อมเนี่ยเป็นตัวแทนนี่สั่งได้ที่คนนี้โอเฮิร์บ เบาะตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 600นี่แหละก็ลองทักไปสอบถามดูใครที่แบบอยากได้เบาะสวยๆงานดีๆนะผมแนะนำเลยเบาะนี้ สวยจริงคือผมยังสั่งเลยอ่ะก็ลองไปสอบถามดู คือตอนนี้ถ้าใครสั่งนะก็รีบๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันแบบ คือคิวมันยาวอ่ะคิวมัน80-90เนี่ยเขาทำไม่ทันไงเบาะมันสวยจริงนี่ สุดอ่ะ ดูทรงก็รู้อ่ะมันโคตรสวยอ่ะมันต้องคิวเยอะอยู่แล้วถ้าใครอยากได้ก็รีบๆไปสั่งกันนะครับก็คิวยาวรอนานเลย ก็ประมาณนี้แหละ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์นะว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนาะก็คลิปก็หายไปประมาณ10เกือบ20คลิปตั้งแต่ผมแบบรีวิวเกมมาก็นั่นแหละหายไปเยอะถ้าใครสงสัยว่าเอ้ยพี่คลิปดร๊ากอายหายไปได้หมดก็ นั่นแหละครับ คลิปผมปิดการมองเห็นไงเห็นได้เฉพาะผมคนเดียว ก็ประมาณนี้ส่วนบักทองนะก็มีอะไรอัปเดตก็จะมีกองสั้นนี่กองสั้น คือเราใส่กล่อง remap แล้วไงเราต้องแบบจะเชงให้ดูแล้วคือคันนี้จมไม้อยู่แล้วใช่เรา remap มาอีกมันจะแรงขึ้นนะ ใช่ ก็ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรอัปเดตเยอะเนาะก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากแต่งตามนะก็สามารถแต่งได้ ส่วน มาดูด้านหลัง คือผมเพิ่งเปลี่ยนยางไปเว้ยนี่ยาง อันนี้เป็นยางใหม่นะเพิ่งเปลี่ยนมาเป็น45 90ของสำนักนี้ ก็ไม่รู้นะก็เพิ่งเปลี่ยนไปเพราะมันรั่วไงก็สำหรับใครที่แบบใส่ยางเล็กเนาะก็บอกเลยว่าวันหนึ่งเนี้ยผมสูบประมาณ2วันสูบครั้งอ่ะคันนี้คือแบบผมออกตัวบ่อยไงแล้วมันก็ ยางเนี่ยมันหมดไวก็แป๊บเดียวเนาะก็ไม่ถึงประมาณ2 เดือนได้มั้งที่ผมแต่งคันนี้ไม่ถึงอ่ะหมดแล้วคือออกตัวบ่อยไงยางมันเล็กด้วย ถ้าใครอยากได้นะแบบอยากสั่ง ยางเล็กๆอย่างเนี้ยก็ นั่นแหละก็ดีอยู่ก็ถือว่าสูบบ่อยไง บังเอิญเนี้ยก็เป็นยางสำนักของอะไรอะของลายซาตานเหรอ ก็สูบวันต่อวันเลยนะคันนั้นอะถ้าไม่ขี่นี้คือแบบแปรมากเลย ยางเล็กก็ต้องสูบบ่อยเนาะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะยางเพราะอะไรเนาะก็มันเล็กอะมันสูบบ่อย โอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะเราก็จะมาเริ่มต้นกันใหม่ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยคอมเมนต์ว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติม ก็ตอนนี้ก็บินไป7 วันก็นี่แหละ ก็มีเสื้อมาอัปเดตเนาะก็สั่งไปแล้วประมาณ200กว่าตัวแล้วก็มีเบาะเชงใหม่ ของช่างป้อมสวยจริงก็แนะนำ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นกล่อง remap ของช่างเดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปต่อไปแล้วกันเป็นกล่อง remap ก็เดินหอบด้วยเดี๋ยวดูคลิปต่อไปแล้วกันบอกว่าเดินหอบสุดจัดมากเดี๋ยวเอาให้ดูท้ายคลิปเนาะ โอเคไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่เนาะคลิปอะไรอยากให้ทำก็คอมเมนต์อย่าลืมนะไปแล้ว